Open your eyes.
จงลืมตาขึ้น ลืมตาสิ
Open your eyes.
เอาละครับมีคนเรียกเสียงเราอยู่นะครับ ตื่นขึ้น สิลิง
Wake up, Link.
ตื่นขึ้น นอนอยู่นานเหลือเกิน ทุกคนน่าจะรู้กันนะฮะว่าสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่เลยทีเดียว แล้วผมก็เพิ่งจะมาสัมผัสครั้งแรกกับเกมนี้ เอาละ ด้านขวาบนนี้ทุกคนน่าจะรู้เลยนะครับว่าผมเล่นบนเครื่องเกมอะไรนะครับไม่ใช่บนเครื่องเกม Nintendo Switch นะครับแต่เป็นบนเครื่องเกม wiiu ครับ สำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นเกมที่ ราคาค่อนข้างจะกลางๆอยู่ไม่ได้แพงมากนะสำหรับเครื่องเกม wiiu ความต่างนะครับของ wiiu แล้วก็ Nintendo Switch เนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนักยกเว้นจะมีของเรื่องของ frame rate นะครับ แสงสีเสียงก็ไม่น่าต่างโอ้นี่เราอยู่ในห้องเหมือนเป็นห้องทดลองยังไงก็ไม่รู้นะ จะห้องฟรีซก็ไม่เชิงโอเคงั้นเราต้องไปคุยที่แท่นตรงนี้สินะ ซูมขนาดนี้แล้ว บังคับตัวได้หรือยัง โอ้ยังแฮะได้แล้วนี่ไง อุ้ยดูลื่นมากเลยอ่ะ โอ้ ปีดมากปีดมาก โอเคโอเคปุ่ม R อ๋อโอเคแคมรา โอเคตรงนี้อ๋อปุ่มย่อกดตรง L3 นะครับโอเคงั้นเราไปคุยที่แท่นกันเลยครับ เฮ้ยมันดูเหมือนพวกกลไกเลยอะ อะไรโผล่มาเนี่ยอย่างกระดวงตาดาฉีเลย
That is a Sheikah slate.
ซีก้า slate นะครับ ซีก้า slate <laughs> slate
Take it. It will help guide you after your long slumber.
โอเคครับเขาให้เราหยิบขึ้นมานะฮะเอามันมาแล้วก็มันจะเป็นตัวไกด์นะฮะไกด์ทุกอย่าง อารมณ์ เอ้ยจับมาแม่งเหมือนนั่นเลยมันเกมพกพามากเลยอะ นึกถึงเกมบอยแอดวานอะ <laughs> ขนาดพอดีมือเลยเป็นแนวแบบแนวอะไรวะ แนวนอนอะ เอาละประตูเปิดแล้วสินะ โอเคงั้นเราไปตะลุยโลกกว้างกันดีกว่า เอ้ยมีหยิบลูกกล่องด้วย แบกได้ด้วยแฮะ แบกถังนะครับ กด R โยนอ้าวพังเลยมีอะไรหล่นปะไม่มีแฮะเอาตรงนี้มีกล่องนะครับ เปิดออกมาได้เสื้อเก่าๆนะครับกดสตาร์ทเพื่อสวมใส่โอเคกล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ได้กางเกงนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะมันไม่หนาวหรอวะเนี่ยเห็นมันมีอุณหภูมิด้วยเนี่ยตรงมุมขวาล่างนะครับ ตรงสัญญาณนี้น่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ การได้ยินเสียงนะ
Hold the Sheikah slate up to the pedestal.
ครับ เอาล่ะให้เราวางซีก้านะครับ
That will show you the way.
ลงบนแท่น โอเค ว้าว เฮ้ย มันแตะปุ่มเหมือนนี่มากเลยอ่ะ ผมนึกถึง Kamen Rider Den-O อ่ะ <laughs> โอเคครับ มันกำลังยืนยันนะฮะ โอเค confirm คือถ้าเกิดเราวางเจ้าซีก้าตัวนี้เนี่ย มันจะ ช่วยนำทางทุกอย่าง อะไรทำนองนี้มากกว่านะ ดูเหมือนจะเป็นกุญแจในการเปิดประตูทุกอย่างเลย ว้าว และออกสู่โลกกว้างแล้ว หลังจาก หลับไหลมานาน เหมือนพวกไอ้นี่เอา
Link,
ลิงก์
you are the light.
คุณคือแสงสว่าง
Our light.
โอเค
That must shine upon Hyrule once again.
แสงที่จะส่อง ไปที่ไฮรูอีกครั้งหนึ่ง
Now go.
อารมณ์เหมือนเป็นฮีโร่งั้นเลยนะฮะ โอเค งั้นไป ลุย เดินทางนี้นี่แหละ ไม่ใส่ทรง ไม่ใส่เสื้อ อ้าว กด B ครับ sprint โอเค วิ่งนะครับ X กระโดด อ๋อ มันมี stamina ด้วย โอเค ใส่เรียบร้อย ลุย ว้าว ออกมาข้างนอกแล้วตอนนี้ เฮ้ย ก็ใช้ได้นี่ Wii U อ่ะ ไม่ได้เลวร้ายนะ นี่เป็นเกม Zelda นะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ ก็เป็นเกมใหม่เลย เพิ่ง มันออกมาวันนั้นปุ๊บผมซื้อเลยครับ มันไม่มีแผ่นด้วยมั้ง ไม่มีคนขาย Wii U เลยเป็นแผ่น ก็เลยซื้อใน eShop เอาครับ โอ้แบบใหญ่มาก โอ้ ทางด้านขวานะฮะ เหมือนจะเป็น เหมือนโบสถ์เลยเนอะ เหมือนโบสถ์เลย แล้วก็มีคนแก่อยู่ด้วย โอเค นี่เป็นที่ราบเกตเหรอ ที่ราบสูงเกต โอเค โอเค หยิบไม้ขึ้นมาครับ โอเค กดใช้ weapon นะฮะ กดปุ่ม Y โอ้ ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ชาร์จได้ปะ ชาร์จได้ ชาร์จได้ มีกระบวนท่าไหม อ๋อ ฟัน เดี๋ยวนะ มันตัดหญ้าได้ไหมเอาไม้มาตัดหญ้า เดี๋ยวนะ ลองหน่อย ฟันไม่ได้แฮะ ไม่เป็นอะไรเลย อ่ะ ชาร์จ หมุน โอ้ ไม่เป็นไรแฮะ โอเค งั้นเรามาสำรวจกันหน่อยนะฮะ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมน่าจะไม่อธิบายเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเยอะนะ เพราะผมไม่ใช่คนแปลเก่งเท่าไหร่ แปลออกมานี่ก็น่าจะผิดๆถูกๆบ้างแหละ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะมีตัดๆบ้างนะครับ อยากให้ดู gameplay ของสำหรับเกมนี้นะครับ เนื้อเรื่องก็อาจจะพูดรวมๆคร่าวๆให้เลย โอเค นี่เป็นเห็ดนะฮะ ก็เอาไว้กินเพิ่มเลือด เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างเลยนะครับ ว้าว เอ้ย ลงได้ปะวะตรงเนี้ย เสี่ยงดีไหม เออ ไม่เสี่ยงดีกว่า มันดูไม่ค่อยสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี เฮ้ย ตรงนี้มีต้นแอปเปิลด้วย เก็บ เอ้ย ปีนได้ มันโคตรเจ๋งอะ ผมชอบมาก ได้แอปเปิลมาแล้ว โอเค เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ตอนกระโดดนี่มันเสีย stamina ด้วยนะเนี่ย กระโดดวิ่งล่ะ กระโดดวิ่ง อ้าว เอ้ย ได้เหมือนกันแฮะ เอาละนี่อะไรอ่ะ อ๋อแอปเปิลอ้าวสวัสดีครับลุงว่าไงผมขอแอปเปิลหน่อยละกันนะผมอยากได้แอปเปิลเพิ่งหยิบมาตะกี้ยัง 3-4 ลูก ที่นี่นะครับก็เป็นที่ราบเกรดที่ราบสูงเกรดนะครับ ที่นี่ก็คือเกรดเพโตนะครับ ตามตำนานแล้วเนี่ยที่เนี่ยเป็นที่กำเนิดของอาณาจักรของไฮรูทั้งหมดเลย เหมือนจะชี้ไปทางสักทางหนึ่ง ชี้ไปไหนเอ่ย ที่วัดตรงนั้นนะครับ นานมาแล้วเนี่ยมันเป็นที่เอาไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตั้งแต่นั้นเนี่ยมันก็ ถูกปฏิเสธ <laughs> ว่าอาณาจักรเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยมันถูกทิ้งไว้แบบนั้นมา ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่เลยเนี่ยอยู่ๆก็ล้มสลายเนี่ยนะ โอเคงั้นไปลุยแล้วกันขอผ่านๆแล้วกันนะเอ้ยมีขวานเว้ย Wood Cutter Axe นะฮะ โอเค เอ้ยเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอาวุธยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเราจะปุ่มอ้าวเป็นการอันนี้ปุ่มขว้างไม้นี่หว่า ขว้างอาวุธนะครับ ขว้างแล้วน่าจะมี damage ใช่ไหมเอ้ย monster มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้บูแล้วอ้าว what the fuck ใครหยุดเวลา ลิง
Link,
ใครเรียกวะเสียงผู้หญิงอย่างนี้น่าจะเป็นนางเอกนะ
head for the point marked on the map in your Sheikah slate.
เนี่ย อ๋อเขาบอกว่าให้เรานะครับมุ่งหน้าไปที่จุดจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราขอไม่สนใจขอบู๊ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่เดือดแล้วฮะเดือดแล้วเดี๋ยวอ๋อนี่กระโดดหลบได้ด้วยอันนี้ปุ่ม ZL นะโอ้โอ้แจมแจมแจม มีแดดหลบนี้ก็เสร็จดิชอบมากเลย นี่ กำลังจะชาร์จขอชาร์จได้ไหมอยากรู้มันแรงแค่ไหนเอ้ย กดอะไรออกมาวะเดี๋ยวนะเอาไม้ออกมาเมื่อกี้ยังถืออยู่เลย อันนี้กดอ๋อโอเคออกมาแล้วออกมาแล้วมาตีเข้าไปนี่หัวเข้าไปหวดด้วยไม้หวดด้วยไม้ไม่ตีอ้าวเฮ้ยมีแตกด้วยเหรออ้าวแม่งเก็บไม้เอ้าแล้วเราจะเอาอะไรตีวะเนี่ยเดี๋ยว ขอเวลาพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันไม่ออกมาแล้วจะเรียกขวานออกมายังไงเราต้องกดปุ่มอะไร เดี๋ยวนะความปุ่มแป๊บหนึ่งนี่ไม่ใช่นี่มันผิวปากไม่ใช่อ๋อเจอละนี่ไงขวาน โอ้โหโดนสับเข้าไปเต็มขาเลยเดี๋ยวให้พี่ตั้งหลักแป๊บหนึ่งสิครับนี่มาขวานนี่สับเข้าไปเต็มหน้ามา <laughs> โอ้ยขวานไม่หมุนได้ด้วยว่ะโอ้โหตัดหญ้าได้เยี่ยมมาก เฮ้ยมีของ drop อะไรอะ อ๋อเป็นเขามันนะครับเป็นชื่อ monster นะครับชื่อโบโกบลินนะครับ โอเคครับงั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่จุดตรงนั้นเลยแล้วกันนะวิ่งยาวๆเลยแล้วกัน ตรงว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแฮะ งั้นต้องวิ่งลงมาข้างล่างแล้ว วิ่งไปเลยแล้วกันผมไม่อยากมันสำรวจเลยรู้สึกเสียเวลามาก <laughs> คือระหว่างทาง monster มีนะมีแต่ว่าของที่ drop มามันก็ได้แต่ไอเนี้ยได้ตะบองมันมาครับเนี่ย วิ่งยาวนะครับอย่างนี้ ผมชอบมากเลยนะบรรยากาศแล้วก็เสียงเพลงอะไรเงี้ยเฮ้ยข้างล่าง ว้าวว้าวเหมือนจะมีรังมันด้วย อย่าค่อยตีอย่าค่อยตี ตอนนี้อาวุธมัน ยังดูไม่ค่อยเด่นๆเท่าไหร่ รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมตี monster มันไม่ยอมเกิดใหม่อ่ะ ผมว่ามันจะเกิดเรื่อยๆนะเนี่ยอีกอย่างเกมนี้นะครับมันไม่ต้องเก็บเลเวลนะ ไม่ต้องหา EXP มานั่งปั๊มเวล รู้สึกว่าตีปุ๊บมันก็แค่ drop ของเฉยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกส่วนประกอบทั้งหลายอย่างเช่นพวกเขาอะไรพวกเนี้ย มันเอาไว้ทำอะไรไอ้พวกนี้มันไล่ตามว่ะเฮ้ย เราสลัดจากพวกนี้ไม่ได้เหรอเพลงยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ โอเคน่าจะไปแล้วนะใช่ไหม มันวิ่งกลับไปแล้ว โอเคครับจุดแรกนะครับที่เราต้องมาก็คือตรงจุดนี้นะครับดูซิตรงนี้มีอะไร อยากเล่นแบบยาวๆแล้วมี Open World สักที ไอ้ปีนลงเหรอโอเคลงแล้วเอาแล้วขึ้นมาเนี่ยเอาลงอย่างนี้ก็ได้นี่หว่าให้วางเจ้าซีก้านะครับมองข้างๆโอเควางเลยครับ เฮนชิน เหมือนมากเลยนะเหมือนจะเฮนชินอะอะไรเอ่ย ยืนยันอ้าวระวังหินด้วยมีหินตกด้วยเหรอ ระวังหินตกลงมาครับอ้าว สลบซะงั้นโอ้เหมือนจะเข้าฉาก cutscene นะครับ มีกระรอกด้วยเหรอ ทำไมเราไม่เห็นเลยอะ เมื่อกี้เดินผ่านเนี่ยเจอแต่พวกไอ้เนี่ย กอบลินหมู ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันพุ่งมาอย่างนี้ตรงๆเลยเหรอ ง่ายไปไหมเนี่ย โหเฮ้ย map ใหญ่มากเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราคิดว่ามันจะเล็กนะเนี่ย โอ้นี่มันจะใหญ่กว่าเซโนเบกมีออร่าออกจากเสาตรงนี้จะเรียกว่า tower ไหมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเรียกว่า tower นะโอเคตอนนี้เราก็ตื่นขึ้นมา พร้อมกับอยู่ด้านบนของหอคอย นี่เป็นฐานลับหรือเปล่า Great Plateau Tower นะครับ โอเค เฮ้ยอะไรอะ เสียงอย่างนี้มันเหมือนเป็นเสียงการได้รับ item เนอะใช่ไหม ได้อะไรสักอย่างครับ น้ำหยดลงมาตรงที่ซีก้าสเลดนะฮะ อะไรเอ่ยขึ้น map อย่างนี้ใช่แน่นอน map แน่นอน ใช่ด้วยครับเป็น map นะฮะ map สำหรับ ตรงนี้นะครับตรงนี้หรือเปล่าหรือจะทั้งหมดก็ไม่รู้โอเคครับได้มาแล้วนะครับ ใครเรียก จำได้ไหม อะไร เนี่ย
You have been asleep
เราหลับมาตลอด 10เอ้ยเราหลับมาตลอด100
for the past 100 years.
ปีเหรอ100 ปีนี่นานมากเลยนะ
The beast.
สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายทำไม
When the beast regains its true power,
เมื่อ สัตว์ร้ายนะครับ
this world will face its end.
ได้พลังมาโลกก็จะถึงจุดจบ ลงนี้ใช่ไหม แล้วยังไง100 ปี ไม่มีใครมาฆ่าสัตว์ร้ายเลยเหรอ และแสงนั่นน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนพวกความหวังหรือว่า และตอนนี้นะฮะ
Now then, you must hurry, Link.
ต้องรีบหน่อยนะ ลิง
Before it's too late.
ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วยังไง ไอ้คำว่าสายเกินไปนี่แหละ เราขอจะท่องเที่ยวก่อนได้ไหม ไม่มีระบุวันเหรอ งั้นเราขอลุยกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ complete ไปแล้วนะครับสำหรับ main quest แรก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะยังไงต่อ แล้วมันลงยังไง มีลิฟต์ไหม หรือจะมีบันได ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้อ่ะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ใช่ปะอ๋อ โอเค เรียบร้อยมา งั้นอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกัน เย่ ถึงสักทีกว่าจะถึงข้างล่าง อ้าว เสียงโฮมาจากไหนเนี่ย อ้าว คุณลุง ว่าไง ไม่เจอกันนะเอ้ย เดี๋ยวนะ ลุงมีเครื่องร่อนด้วยอ่ะ คือหอคอยแห่งนี้นะครับ มันถูกปลดปล่อยด้วยพลังนะครับ ก็จากพลังน่าจะเป็นของสเลดนั่นแหละ แล้วไอ้คาลามิตี้แกนนอนเนี่ย มัน 100 ปีเนี่ย แกนนอนเนี่ย มันได้สร้างทำให้แบบมีการล่มสลายขึ้นนะครับ ทำให้สิ่งมีชีวิตนะครับ ต้องล้มหายตายจากกันไปมากมาย แต่ว่าเดิมทีแล้วเนี่ย แกนนอนเนี่ยมันถูกขังเอาไว้นะครับ ด้วยปราสาทของไฮรู น่าจะใช่นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิด แล้วก็ทีนี้เนี่ย แกนนอนเนี่ยมันก็มีพลังมากพอครับ จนทำให้มันถูกปลดปล่อยออกมาจากปราสาทนั่น แน่นอนครับว่าเราก็ต้องไปที่ปราสาทนั่นอยู่แล้วนะครับ มัน <laughs> ก็ไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ โอเค เขาก็สอนนะครับว่าอย่ากระโดดโง่ๆนะ ไม่งั้นจะตาย ดังนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆก็คือการใช้เครื่องร่อนนะครับ ก็จะสามารถทำได้ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ก็ให้ได้นะ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขในการแลกนะ ว่าเนี่ยเอาของมาแลกซะ โดยการหาสมบัติมา1ชิ้น แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นนั่นไหม เห็นไอ้ตรงนั้นน่ะ ไอ้จุดนั้นน่ะ ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรดี จุดตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นบททดสอบนะครับ ว่ามาพร้อมกับ tower ที่โผล่มาตะเกียมันต้องมีอะไรดีๆอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็เอาไอ้สิ่งนั้นน่ะมาแลกกับเครื่องร่อน โอเค น่าสนใจดีนี่ โอเค ตรงนี้ก็มีน้ำด้วย กระโดดแดกเข้าไป โอ้ สวยงามนะครับ 10 แต้ม 3 คนครับ ชูป้าย แหม่ สวยงามจริงๆ แต่ว่า เอ้ย ตอนว่ายน้ำมันมีลด stamina ด้วยนะ ใช้ได้ ใช้ได้ สำหรับเกมนี้นะครับ มี auto save ด้วยนะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิด stamina หมดนี่คือตายใช่ไหม <laughs> น่าจะตายแน่ๆเลยโอเคอย่างน้อยก็ขึ้นฝั่งแล้วกันตายไว้ก่อน ไม่รู้ไม่เสี่ยงโอเคขึ้นมาข้างบนนะครับ เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงถึงแล้วตรงนี้ก็มีน้ำแล้วเนี่ยว่ายน้ำได้ปะก็ได้เหมือนกันนะ โอมานอูนะฮะโอเคใช่ โอเคงั้นก็มาเกียร์สเลดเฮนชิน นี่เท่ไหมล่ะเฮ้ยยังมีเปียกๆอยู่เลยอะ เอาละซิก้าสเลด confirm โอเคยืนยันนะฮะ ป่างั้นลุย ลงมาอย่างล็อกแมน แบบเหมือนกำลังเข้าสู่แคปซูลอย่างนั้นน่ะ นี่คือบททดสอบนะครับ Magnesis นะฮะ บททดสอบนี้จะมีอะไรนะฮะ Magnesis น่าจะเกี่ยวกับแม่เหล็กแน่นอนเลยถ้าเกิดดูจาก trailer ที่เคยดูมา โอเคงั้นเรามาที่แท่งกันเลยดีกว่า โอเคครับเฮนชิน ชอบจังเลยเนี่ยมันรู้สึกดีที่มันแบบพอดีเป๊ะ โอเค เหมือนเราจะได้รับพลังนะครับน่าจะเป็นพลังใหม่อ้าวเสียงอย่างนี้ใช่แน่นอน อะไรครับอยากรู้จริงๆผมเดาว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะในการเคลื่อนที่สิ่งของ ใช่หรือไม่ จริงด้วยครับใช่ใช่เป็นแม่เหล็กนะครับพลังแม่เหล็ก แมกนีโต วันนี้เราจะมาแสดงบทบาทเป็นแมกนีโตกันเองนะฮะ โอเคครับเริ่มจากการกดปุ่ม L นี่ไงนี่โอ้โห ยังกะ เหมือนใช้พลังอะไรสักอย่างแดงๆนี่ใช่นี่ไงเนี่ย จับตีเข้าไปยกขึ้นมาโอ้แจมเป็ดเลย นี่คือพลังของแมกนีโตสินะแต่โยนได้แค่ชิ้นเดียวแฮะ โอเค ได้อีกไหมขออีกรอบหนึ่งดิ รู้สึกว่ามันสนุกดีอ่ะ เคลื่อนที่ได้ด้วยอ๋อขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้ด้วยแฮะโอ้โอ้อุ๊ยถ้าเกิดมันหล่นทับใส่ตัวเองนี่ตายไหมเนี่ย โอเคงั้นเราไปลุยกันต่อ ตรงนี้มันอะไรมันไปไม่ได้อ่ะ นี่หรือเปล่า โอเคจับยกขึ้นมาวิ่งนี่ ชนหินเข้าไปนี่หลบไป นี่พวกเศษหินต้องเจอเหล็กหน่อย ดูพลังของแมกนีโต รู้จักไหมแมกนีโตอุ้ยไต่ไม่ได้ เอ้าเหล็กไต่ไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคงั้นอุ้ยเจอแล้ว นี่คือ monster ในดันที่นะ มาเลยตัวแรก ยิง beam มาเหรอมาติดหินติดหินทุบเข้าไปทุบอีกทีนึงไม่ เอาแตกพอดีครับมอนตายพอดีด้วย โอเค งั้นเราไปลุยกันต่อนะครับ โอเคต้องใช้นี่ใช่ไหม มายกขึ้นหมุน มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็วางโอ้วางลวกๆไม่ได้เนี่ยเกือบไปแล้ว อันนี้อะไรลายเดียวกันเลยนี่ใช่แน่นอนนี่ดึงประตูใช่ไหมดึงหรือผลักวะ น่าจะดึงนะดึงหน่อยเอ้ยเอาโอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ได้แล้วไป โอ้โหรวดเร็วมากเฮ้ยบททดสอบมันง่ายป่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมากเลย เราก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่า เรานั้นมีคุณสมบัติพอนะครับ แล้วเขาก็จะมอบพลังนะครับซึ่งเป็นของขวัญเลยนั่นก็คือ Spirit Orb นะครับแล้วเขาก็หมดหน้าที่แล้วก็จากไปนะครับ โอเคงั้นเราจะออกจากที่นี่กันเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราออกมาแล้วนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะได้ยินเสียงใครเอ่ย อ้าวลุง เอาเครื่องร่อนมาล่อแล้วเนี่ยอยากล่อนเหลือเกิน โอเคเราได้ Spirit Orb ครบแล้วนะเราอยากได้แล้วอ่ะ เขาบอกว่าการมาของสิ่งพวกนี้มันต้องมาจากเจ้า กิกาสเลตแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนะ นานมาแล้วเนี่ย นานมาแล้วนะครับมีชนเผ่านะซึ่งมันล้ำมากก็รู้จักกันในนามซีก้านะครับก็จะเป็นเอซีก้าคนน่าจะเป็นคนสร้างซีก้าสเลตนั่นแหละพลังพวกเขานะครับได้ช่วยชนเผ่าของเขาไว้เยอะมากนะครับแต่ต่อมาเนี่ยมันก็อยู่ๆมันก็หายไปเฉยเลย เขาก็บอกว่า ถ้าอยากได้เครื่องร่อนจริงๆเนี่ยจะต้องเอาสมบัตินะฮะจากบททดสอบแต่ละแห่งนะฮะก็ที่นี่เนี่ยจะมีหมด3แห่งนะครับก็ต้องไปเอามานะครับ โอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจอกันข้างบนนะครับตรง tower ที่เรา ถูกไอ้นั่นพุ่งขึ้นมาจุดแรกเลยได้เลยไม่มีปัญหาไป โอ้โหนี่ปีนนานมากเลยนะเนี่ยกว่าจะถึงโอ้โหเหนื่อยจริงๆดูดิ ไต่ตั้งแต่เช้ายันเย็นโอ้หอบกินเลย อ่ะถึงแล้วครับลุง โอเคคุณลุงเขานะครับเขาจะสอนวิธีว่าจะหายังไงนะครับสำหรับบททดสอบหรือว่าศาลเจ้านะครับกดปุ่มนะครับกดปุ่ม R3 นะครับศาลเจ้าอยู่ตรงไหนนะครับหรือบททดสอบอยู่ไหนนั่นแหละ งั้นเรามาลองกันดีกว่านะครับมา กด R3 ปึ๊บ แล้วยังไงต่อให้หาศาลเจ้าเอ๊ะนั่นไงนั่นไงจะละ แล้วกดปุ่มใช่ไหม อ๋อโอ้ง่ายจะตายชัก หนึ่งที่และไอเสานี่อะไรอ่ะอันนี้เป็นเสาอีกที่หนึ่งป่ะเหมือนของเราเลยที่เราอยู่เลยอ่ะ มันเป็น tower เหมือนกันเนอะ อีกที่หนึ่งนี่จะได้ละนี่ หมุนมั่วๆนะเนี่ยอีกที่หนึ่งล่ะ วนมึนเหลือเกิน หาไม่เจออ่ะอีกที่หนึ่งอ่ะ อยู่ไหนอ่ะโอเคเจอแล้วครับโอเคครบแล้วนะครับ3ที่จะได้ลุยๆกันหน่อยแล้ว หลับไหลมาตลอด100ปี ขอปลดปล่อยกันหน่อยเถอะ แต่ว่าก่อนจะไปลุยนะครับ ก็ขอจบ part 1ไว้ที่เพียงแค่นี้นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะ อย่าไปคาดหวังกับเนื้อเรื่องที่ผมแปลนะครับ เพราะว่าผมแปลผิดๆถูกๆอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะแปลแบบคร่าวๆนะครับ ให้มันดูมีเนื้อเรื่องหน่อย แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะครับ ใน part หน้าครับ The Legend of Zelda นะครับ Breath of the Wild แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ